ก้นตีหิมเงินเปื้อนแหล่อ่ำคืนคืนเตมีวดกรรมจอมมาจังหือมาถ่อมจอมกันค่ะก่อนเตม่าถ่อมฝากเตกไลเตกแชเตกติดตามไว้บันช่องในอีกนึงค่ะข้อที่หนึ่งนาเฮิ่นตีแตกใหญ่นาเฮิ่นเตมีลองอุน่นเจอนาเฮิ่นเตยสุกศักข้อที่สอง เฮ็ดสังกอนขึ้นใหญ่ข้อที่สามอําม,มีก้นไข่ทบอ่ำม,มีก้นไครครบหาอ่ำม,มีก้นไข่เป็นใต้กอติเตะเข้าอ,อ่ำม,มีมิสไลอันว่านั่นค่ะนะข้อที่สี่ค่ะเหตุการณ์สังกาไขาสังกอเตรียมออกมานเตล่ล่มจมเลยค่ะข้อที่ห้าค่ะเตมีปัญหาลองป้ายอยู่ลีตีโตเข้าค่ะเนาะวดกามอันวาน่าในเตมจมมาจัดในก่ะําใจจัดนาค่ะเนาะพอะจึงนั้นเพอเดียมใครหับ อ่าวดการมเจอาไหนเนี่หิมเงินเพอไว้กาข,ขึ้นขึ้นค่ะเนาะหนึ่งวัดหนึ่งปี๊กก็เป็นเงินคาเพราะว่าหิมไหนมันตึ้นเตะถูกหนีตึ้นเตะเป็นหนีกันค่ะเนาะอ่ำไปว่าก้อนใหญ่ก้อนโตอ่ำเจอ้อ่ำไปว่า โพสิบโพซ้ำไปว่านํำค่ะเนาะหนึ่งวัดหนึ่งปเปี้ยวก็เปลี่ยนเงินเพราะว่าเข้าวาะไรกูเนี่ยในเข้าเดี๋ยวไรแตนขึ้นกูก็ค่ะวดกมัมเนมันมาจัดในค่ะเนาะอ่ำาจะจัดนาค่ะเนาะมือเรียวในวดกมํมมันตอบไว้นะคะการเตียนเข้าหิมเงินเปิ่นมันเดี๋ยวไรวาจังค่คะเข้าหิมในคือแบบเปิ้นป่องใจเฮาเปิ้นอีหลูเฮ้าเห็นแลเปิืนปันเข้ามาจองใจเพราะว่า เฮามีม้าอะไรแล้วขึ้นกับคืนขึ้นเขาอําฮูกกูหูกมุลต่อเขาขึ้นเจ้นันนก็ตีหักวดกัมอันตีติดตามมาจนในนั้น,นหาเนาะเหตุการณ์สังกอมคืนน่ะนะพอ mm hmm. จังนั้นพะว่าหักปีน้องเจอเคัน,นั้นก็ได้กอดได้เสกฝากติ๊กไลติ็กแช่กันในเขาให้ฮูคณะว่าถูกมีเพยเ์ตีไลคืนกูวัดกูปียเนี่ยค่ะนะ